สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
หลังจากห่างหายการติดโควิดและพ้นการกักตัวมาแล้ว คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างน้ำชา ชีรณัฐก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่ารอบนี้ติดง่ายจริงๆ และทุกวันนี้ก็ยังตรวจและขึ้น2ขีดอยู่ รวมถึงเล่าถึงเรื่องน่าตกใจว่าก่อนเข้านอนเมื่อคืนอยู่ๆใจก็สั่นหนักมาก นอนไม่ได้เลย จึงไปเอ็กซเรย์ปอด จนเจ้าตัวถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้น นึกว่าหัวใจวาย ซึ่งทั้งหมดน้ำชาคาดว่าคืออาการของลองโควิดตามที่โพสต์ไว้ว่า ติดโควิดพ้นกักตัวมาได้ครบกำหนดสักพักแล้ว แต่ยังขึ้น2ขีดจนถึงทุกวันนี้ คุณหมอบอกว่าเป็นเชื้อตายไม่สามารถแพร่ได้แล้ว บางคนจะขึ้น2ขีดเป็นเวลาถึง90วันก็เป็นได้ เชื่อว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงมาตลอด โควิดทำอะไรเราไม่ได้ เพราะรอดมาทุกซีซั่นอยู่กับคนที่เป็นก็ไม่ติด เป็นทั้งห้องเรารอดคนเดียวก็ผ่านมาแล้ว แต่รอบนี้บอกเลยว่าติดง่ายจริงๆเมื่อคืนเข้านอนตอน5ทุ่ม ปกติเป็นคนนอนง่ายมาก อยู่ๆใจก็สั่นหนักมาก มีอาการอื่นๆนอนไม่ได้ เลยไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ปอด อย่างปลอดภัยดี แต่จนตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเมื่อคืนคืออะไร นึกว่าหัวใจจะวาย ทั้งหมดทั้งมวลคาดว่าเกิดจากอาการของลองโควิด ไม่รู้จะเป็นอะไรต่อจากนี้